สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับ Samurai Thailand เช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็จะมา พูดถึงนะครับ ประโยชน์ของ Sageo นะครับหรือว่าเชือกพันฝักดาบนะครับพอดีผมไปเห็นโพสต์หนึ่งนะครับว่าเขาบอกว่าเวลาแกะเชือกพันฝักดาบมาแล้วนะครับ เราจะพันยังไงนะครับเวลาเหน็บเอวเราจะพันยังไงนะครับจริงๆนะครับเชือกพันฝักดาบนะครับเชือกคือเชือกนะเอาไว้สำหรับใช้งานทั่วไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมัดของนะครับมัดของมัดอะไรนะใช้งานทั่วไปเลยนะครับแล้วก็เวลาจะเหน็บ เอวนะครับเหน็บเอวเวลาดาบใช้งานจริงๆนะครับเหน็บเอวเขาจะเอาไว้ คล้องกับ โอบินะครับไม่ให้ฝักเลื่อนตกไปนะครับเวลาเราดึงฝักออกมามันจะสุดยกอยู่ประมาณนี้นะครับเห็นไหม มันจะอยู่ประมาณนี้นะครับมันจะไม่ออกจากเอวไปไหนเลยนะครับถอยหลังก็ไม่ได้นะถอยหลังก็จะติดตรงสะดือนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับเชือกพันฝักดาบนะครับแล้วก็ ที่เห็นเวลา ที่เขาเก็บกับฝักที่พันตรงนี้ครับตรงนี้คือ ทำให้มันสวยงามนะครับเวลาเก็บกับฝักดาบนะครับ ประมาณนี้ เห็นไหม ประมาณนี้นะครับ มันจะทำให้มีความสวยงามนะครับให้เป็นระเบียบนะครับตัวนี้ยังไม่ได้เอาไปใช้งานนะครับจะอยู่ในสภาพแบบปกติแบบนี้เลย แต่เวลาใช้งานจริงๆนะครับเขาจะเอาออกหมดเลยนะครับเอาออกหมดเลยดาบใช้งานผมทุกอันนะครับผมจะเอาออกนะครับ แล้วก็เอาไว้ใช้งานทั่วไปนะครับพวกนี้ก็จะเอามัดเอวไว้นะครับเหมือนตัวนี้นี่ เห็นไหมผมก็จะมัดไว้แบบนี้นะครับ นี่นะนี่คือเป็น Sageo นะครับ Sageo หรือเชือกพันฝักดาบนะครับเอาไว้ใช้งานทั่วไปเลยนะครับมัดของมัดผู้ร้ายมัดโจรมัดอะไรได้หมดนะครับเป็นเชือกนั่นแหละเชือกก็คือเชือกนะครับเอาไว้ใช้งานทั่วไปนะครับอย่างถ้าฝักหลวมนะครับฝักหลวมเนี่ยดาบทั่วไปของผมจะเน้นแบบฝักมันหลวมๆนะครับ ผมไม่ชอบแบบฝักมันแน่นๆนะครับฝักหลวมๆแบบนี้เห็นไหม เวลาใช้งานมันดึงสบายนะครับ นี่เก็บได้สบาย ประมาณนี้นะครับสำหรับ Sageo นะครับใช้งานทั่วไปเลยนะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับถ้าเราเป็นดาบใช้งานไม่ต้องซีเรียสว่าจะเก็บแบบไหนมัดไปเลย นะครับไอ้ที่เก็บกับฝักให้เป็นระเบียบนั่นคือเพื่อความสวยงามนะครับเพื่อความสวยงามให้มันเป็นระเบียบนะครับดาบก็คือดาบ ใช้งานยังไงก็ได้นะครับตาม ผู้ใช้ดาบนะครับโอเคครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ โอเคครับผมขอแถมอีกนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ถามหาเชือกมัดเอวนะครับหรือว่าผ้ามัดเอวนะครับ หรือว่าโอบินะครับจริงๆไม่ต้องซีเรียสนะครับเราใช้ถุงผ้านะครับถุงผ้าที่แถมกับดาบไปนะครับเวลาซื้อดาบมันก็จะแถมถุงผ้านะแล้วก็มัดเอวได้นะครับ นี่ก็จะเป็นถุงผ้าแบบมีลายมังกรถุงผ้าลายอะไรก็ได้ถุงผ้าแพรถุงผ้าสีดำได้หมดนะครับก็มามัดเอวได้เลยนะครับนี่นะ นี่ผมก็ใช้ถุงผ้านะครับเวลาพกไปก็ไปแค่ดาบกับถุงผ้า นี่ใส่ถุงผ้าไปเลยประมาณนี้เห็นไหมมัด จบ แบกไปเลย เวลาจะใช้ก็ ถุงผ้าออก เอาถุงผ้ามัดเอวนะครับ แล้วก็เหน็บดาบได้ แค่นี้นะครับ ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องไปหาซื้อได้นะครับ ใช้ถุงผ้ามัดได้ครับ โอเคครับ Good job.